ฮิปฮอปฮิปฮอป
ไม่พออีกละ
ไม่ฮิปฮอปเพลงผู้หญิง ไม่ต้องดูเพราะมันไม่มีเต้น Sexy เร็วทำตามน้องหันไปทางนั้น เอ้ยอย่าให้คนเห็นนะ
โอ้ยไม่เคยได้ยินเพลงนี้เลยว่ะ
เต้นมั่ว นี่
ทำท่าเหมือนหนังเกาหลีเรื่องนั้นนะ ที่เป็นนางเงือกอะ
อันนี้ พี่สอน ทำตาม
อะไรพี่ทำมาเต้นเร็ววะเนี่ย
นี่
<laughs> จ้าจ้า
แล้วพี่โยน
อันนี้เพลงใหม่เหรอไม่เคยได้ยินเลย
ไม่เคยได้เหมือนกัน ทำไมอย่างนี้เป็นกวนอิมเอ้ยไม่ใช่จะ อะไรสักอย่างอินเดีย
อะไรล่ะ
ทำหน้าแบบ
แพรก็อยู่ข้างหลังสิไม่โยกหน้ามาทำไมเรา
เอ้า
อิมพันมือเหรอ
ว่าอะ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 
อ้าวสลับวางดิ
แท็กซี่อย่างนี้เข้าเข้ารูปตัวอย่างนี้
ฮะ
รูปตัวนะ แล้วสเต็ป ข้างหน้ากล้อง เครื่องรถตัวนะ
ไม่รู้ตัว
พี่นำเต้นแล้วก็น้องแพรวเต้นตามพี่ แล้วน้องแพรวก็นำเต้นแล้วพี่ก็เต้นตามน้องแพรว
ไม่ใช่เหรอ
อืม อ่ะตามพี่
แต่ก็อยู่ข้างหน้าดิพี่ไม่เห็น ข้างหน้าอีกหน่อยชนกัน โอ้ยกูต้องอาบน้ำใหม่ไหมเนี่ย
ตามพี่
ปุ้มปุ้ม
บูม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  ทำเท่ๆนี้แค่นี้จบแล้ว
ทำยังไงล่ะ
ไปไป
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไปไปไป
ขอบคุณทุกคนครับขอบคุณทุกคนมากครับ
เหนื่อยมาก
अम्मी जान कहती
ไม่ได้กดเพลย์วะ